สวัสดีครับ เรามาเจอกันนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 แล้วนะครับ ในเรื่องของการทำรายงานด้วย BIRT ซึ่งสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ ก็คือการเชื่อมต่อกับ Database การดึงข้อมูลมาออกรายงานด้วย Data Source Dataset แล้วก็ Query นะครับ มาครั้งนี้นะครับ เราจะทดลอง ใช้ Report Parameter แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้พวกเราศึกษาโครงสร้างของฐานข้อมูลตัว Classic Model นะครับ ที่เราจะ ใช้กันเป็นตัวอย่าง นะครับ เราไปดู ER Diagram นะครับ โดยดาวน์โหลดเอกสารตัวที่เป็น BIRT Workshop Part 1 กับ BIRT Workshop Part 2 นะครับ ไฟล์ PDF 2 ไฟล์นี้นะครับ เราดาวน์โหลดลงมาวางไว้ แล้วก็เปิด PDF ของ Part 1 ขึ้นมาก่อน นะครับ เปิด PDF Part 1 ขึ้นมานะครับ แล้วเราไปดูที่ หัวข้อ ดูหัวข้อทั่วๆไปก่อนนะครับ BIRT Java Project จัดเตรียมฐานข้อมูล นี่ 3.1 นะครับ ฐานข้อมูลตัวอย่าง นะครับ เราไปที่ 3.1 ฐานข้อมูลตัวอย่างนะครับ ที่ฐานข้อมูลตัวอย่าง ผมจะอธิบายแบบสั้นๆนะครับ ว่าในฐานข้อมูลตัวนี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง ครับ ครับฐานข้อมูลตัวนี้นะครับ จะประกอบด้วยข้อมูล สองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือส่วนของ กิจตัวบริษัทที่ขายของนะครับ ก็คือของร้านขายของ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยจะได้แก่ส่วนที่เป็นผลิตภัณฑ์ นะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ นะครับ ส่วนที่เป็น Product Line อันนี้ก็คือรายละเอียดในผลิตภัณฑ์แต่ละตัว นะครับ กับส่วนที่เป็นสำนักงานก็คือสาขา e-employee ก็คือพนักงานขาย นะครับ ส่วนลูกค้าเวลาที่ลูกค้ามาซื้อของแต่ละครั้งเนี่ย ลูกค้าก็จะมีข้อมูลของลูกค้าอยู่ มี customer นะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้คือข้อมูลที่เกิดขึ้นก่อน นะครับ และเมื่อใดก็ตามทำการสั่งซื้อ 1 ครั้งก็จะมีใบสั่งซื้อกับรายการสั่งซื้อ นั่นก็คือ order กับ order detail นะครับ ซึ่ง พอลูกค้าชำระเงิน นะครับ ก็จะเกิด payment นะครับ นี่คือตารางที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าความสัมพันธ์นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ เวลาที่มีการซื้อสินค้านะครับ ในใบออเดอร์1ใบ นะครับ เราเน้นออเดอร์เป็นหลักนะครับ ในใบออเดอร์1ใบ นะครับ จึงประกอบด้วย ข้อมูลของรายการสินค้ารายการบรรทัดแต่ละรายการ โดยรายการบรรทัดแต่ละรายการ นะครับ ก็จะไปสัมพันธ์กับสินค้า นะครับ เนี่ย รายการบรรทัดนะครับ สัมพันธ์กับสินค้า และนะครับสินค้าและสัมพันธ์กับรายละเอียดของสินค้า นะครับ ส่วน ในใบสั่งซื้อก็จะมีความสัมพันธ์กับ 1 customer เห็นไหมครับ เวลาเราอ่าน ใบสั่งซื้อ 1 ใบสัมพันธ์กับลูกค้า 1 คน ใบสั่งซื้อ 1 ใบนะครับ สัมพันธ์กับ order detail นะครับ จริงๆ ตรงนี้ต้องเป็น n นะครับ order number order number ตรงนี้นะครับ ใช้ลิงก์กัน แต่ว่าจริงๆ คือตัว order detail 1 ตัวเนี่ยนะครับ order detail 1 ตัวก็จะสัมพันธ์กับ order number 1 ตัว แต่ order number 1 ตัวสัมพันธ์กับ order detail หลายตัวครับ แล้วก็ order detail 1 ตัวนะครับ ก็จะมี product code 1 อัน นะครับ นี้เลขตรงนี้อาจจะผิดๆหน่อยนะครับอันนี้ก็ยังไม่ต้องสนใจนะครับ เอาว่าข้อมูลที่เราจะใช้ไปออก report ก็จะมีประมาณนี้ นะครับ คราวนี้เรามาดูหัวข้อที่เราจะเรียนต่อในวันนี้ อันนี้เราทำไปแล้วนะครับ เรื่องของ Data Set Data Source นะครับ ทดลอง report แบบง่าย เอาข้อมูลลูกค้าไปแสดงผล นะครับ ที่เรายังไม่ได้ทดลองกันก็คือ การทำ Report Parameter นะครับ ผมข้ามเรื่องการตกแต่ง Report ให้สวยงามนะครับประเดี๋ยวจะไปรวบเรื่องความสวยงามทีเดียวเลย นะครับ เรามาเน้นก่อนว่าอะไรคือการส่งพารามิเตอร์ให้กับรายงานในหัวข้อที่ 6 นะครับ พารามิเตอร์คือเงื่อนไขที่เราจะเอาไปกรองครับ คือเอาไปร่วมกันกับ Query เพื่อที่จะกรองให้เหลือแต่ข้อมูลที่ เขาต้องการค้นหา ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าค้นออกมาอย่างนี้ว่ามีรหัสลูกค้า ชื่อลูกค้า เบอร์โทรเหมือนคราวที่แล้วนะครับ แล้วเขาต้องการชื่อลูกค้าที่ขึ้นต้นด้วยตัว A อย่างเดียว นะครับ มันจะต้องเกิดการกรองละ เพราะฉะนั้นเราจะทำต่อจากครั้งที่แล้วเลยนะครับ โดย สลับมาที่ Eclipse นะครับ ที่ Customer นะครับ ให้ Copy คลิกขวานะครับ ที่ customer.rpt design คลิกที่โหมด คลิกที่ตัว project แล้วก็ paste เข้าไปครับ ครับ จะได้ report ใหม่มาเป็น customer 2 rpt design double click นะครับ double click ก่อน customer 2 rpt design นี่คือ report เดิมที่เราได้ทำไว้นะครับ ทดลองออกรายงานเลยครับว่า report ที่ 2 นี้ยังคงใช้งานได้ โอเคนะครับ อันนี้เป็น report แบบที่ยังไม่มี Parameter นะครับ เราจะใส่ Parameter เข้าไปเพื่อที่จะให้กรองข้อมูลได้ กลับไปที่ Eclipse ครับ ที่ตัว report ที่ Customer 2 คลิกขวาที่ Report Parameter ตรงนี้เห็นไหมครับ ในบริเวณ View Data Explorer นะครับ มีตัวหัวหมวดที่ชื่อว่า Report Parameter คลิกขวาที่ Report Parameter นะครับ กดสั่ง New Parameter ตั้งชื่อ Parameter ว่า customer name นะครับ ใส่เป็นภาษาไทยว่า ชื่อลูกค้านะครับ ชื่อลูกค้าครับเนี่ยครับ customer name ชื่อลูกค้า health text ชื่อลูกค้า data type เป็น string display type เป็น text box นะครับ is required หรือเปล่า require ก่อนสมมุตินะครับ เอาแบบนี้นะครับ default value ใส่เป็นเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ครับ เดี๋ยวเราจะบอกให้ว่าเปอร์เซ็นต์เพราะอะไร เพราะมันจะไปตรงกับคำสั่ง select star for select where customer name like นะครับ อ่ะ โอเค ใส่ report parameter เข้าไปแล้ว คราวนี้เรามาดู query ที่เราจะใช้ครับ query ที่เราจะใช้นะครับ จะเขียนว่า select ลองจาก select star ก่อนนะครับ select star from customer อันนี้แบบ query แบบง่ายๆก่อนนะครับ select star from customer เราจะเห็นว่าสิ่งที่เราต้องการจาก customer นะครับ ถ้าเป็นจากคราวที่แล้วก็คืออะไรครับ 3 คอลัมน์ customer name นะครับ customer number นะครับ ถ้าเราจัดเรียงดีๆนะครับ เอา customer number ขึ้นก่อนครับ แล้วก็ phone เครื่องหมาย backtick เนี่ยจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ไอ้เจ้าเครื่องหมาย backtick นี้เอาไว้กันว่ากรณีที่ชื่อที่เราใช้ในคอลัมน์เนี่ยมันไปตรงกับ keyword ของ SQL นะครับ ก็เลยจะต้องใส่ backtick ครอบไว้ให้มันรู้ว่าตรงนี้เป็นชื่อนะครับ แต่ในกรณีที่ชื่อคอลัมน์ไม่ได้ไปโดนกับ keyword ของ SQL ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องใส่ backtick นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ select customer number customer name from customer นะครับ where ใส่เงื่อนไขนะครับว่า Customer name ลองแบบ hard code ลงไปตรงๆก่อน like a percent นะครับ รันดูนะครับ select customer number customer name phone from customer where customer name like เครื่องหมาย apostrophe นะครับ เครื่องหมาย single quote เปิดและ single quote ปิดข้างในเขียนว่า a เปอร์เซ็นต์คือขึ้นต้นด้วยตัว a ตามด้วยอักษรอะไรก็ได้กี่ตัวก็ได้นะครับ execute นะครับ กด alternate x จะได้ผลลัพธ์ออกมา 16 รายการ นั่นก็คือชื่อลูกค้าทั้งหมดเลยที่ขึ้นต้นด้วยตัว A นะครับ เราจะใช้ query นี้เป็นหลักในการที่จะเอาไปทำ report ครับ เพราะฉะนั้น copy query นี้มานะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าพึ่งนะครับ วิธีการที่เราจะเปลี่ยน query ให้กลายเป็น parameter นะครับ จะเห็นว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ให้เจ้า a ตัวนี้เป็น hard code ลงไปเป็นค่าคงที่ แบบนี้เราเอาไปใช้กับ report เราไม่ถือว่าเป็น parameter ครับ เพราะ parameter จะต้องเป็นค่าที่เรา user จะต้องเปลี่ยนค่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยน like ตรงนี้ให้เป็น question mark กรณีของ JDBC นะครับ parameter ของ Java Database Connectivity Statement จะใช้เครื่องหมาย question mark เป็นตัว parameter เพราะฉะนั้นพอคุณเปลี่ยนเป็น question mark แล้วกด alternate x นะครับ กด alternate x นะครับ มันจะฟ้องบอกว่า SQL error you have error in SQL syntax นะครับ ก็คือตัวเซิร์ฟเวอร์จะไม่รู้จักเครื่องหมาย question mark นะครับ เนื่องจากว่ากรณีของ DBeaver เนี่ยนะครับ parameter มันไม่ได้ใช้เครื่องหมาย question mark นะครับแต่ว่าถ้าไปใช้ที่ตัว BIRT นะครับ มันจะรู้เลยว่า question mark นี้เป็น parameter นะครับ ก็ copy ตรงนี้ไปครับ copy ไป กลับมาที่ตัว Eclipse BIRT นะครับ เมื่อกี้เราใส่ report parameter ไปแล้ว ไปขยาย dataset ออกจำได้ใช่ไหมครับ เราเคยสร้าง dataset เอาไว้แล้ว 1 ตัวนะครับ ดับเบิลคลิก dataset ครับ นี่คือ query เดิม แปะ query กลับเข้าไปใหม่นะครับ select customer number customer name phone from customer like มี report parameter 1 ตัวนะครับ พอคลิกพอเสร็จแล้วกดโอเคนะครับ มันจะถามว่า input parameter param 1 ยังไม่ได้กำหนดค่านะ เป็นค่าว่าง ต้องการปล่อยทิ้งเอาไว้แบบนี้ไหม กดโอเคไปก่อนนะครับ เพื่อให้มันเซฟไว้ อันนี้ยังไม่ถูกต้องนะครับ เอาไปใช้ไม่ได้เลย report จะ error นะครับ ไม่เชื่อเราลองรันดูนะครับ กรณีที่เราทำ report แบบทิ้งคาทิ้งไว้ไม่สมบูรณ์นะครับ report มันจะ error หรือไม่มันก็ไม่ได้ผลอย่างที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นกลับมาที่ตัว Eclipse BIRT นะครับ ดับเบิลคลิก Dataset กลับขึ้นมาใหม่ สิ่งที่เรายังต้องทำก็คือ เราต้องผูก Report Parameter เข้ากับ Query Parameter คุณมี Parameter 2 อย่างนะครับ ในนี้ คุณมี Parameter 2 อย่าง 2 อย่างยังไงนะครับ ผมจะให้ดู มันเรียกต่างกันนะครับ Parameter 2 อย่างนี้ Parameter question mark ที่อยู่ใน query นะครับ ในภาษาของทางโปรแกรมเมอร์นะครับ เราเรียกว่าเป็น report query parameter ครับ ครับกรณีของ JDBC Query Parameter ไม่มีชื่อ JDBC ดั้งเดิมนะครับ Query ไม่ตัว Parameter ไม่มีชื่อ ใช้เป็นเลขลำดับครับ โดยเริ่มต้นจากเลข 1 เป็นหลัก เพราะฉะนั้นถ้าคุณมี question mark ตัวเดียวในนี้ เท่ากับว่ามันจะมี Parameter 1 ตัว ก็คือเริ่ม Parameter ตัวที่ 1 เนี่ย อันนี้ถือว่าเป็น Parameter ตัวที่ 1 ครับ คราวนี้กรณีของ Report Parameter นะครับ คุณจะต้องเอา Query Parameter นี้ผูกเข้าไปกับตัว Report Parameter นี่ครับ Report Parameter คือตรงบริเวณตรงนี้ครับ ต้องเอา Report Parameter ใส่เข้าไปให้กับ Query Parameter ให้ครบนะครับ มันถึงจะใช้งานได้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นนะครับ คุณดูนะครับ Report Parameter มีแล้ว ดับเบิลคลิก Dataset ขึ้นมานะครับ ไปที่ตัว Parameter ที่อยู่ใน Dataset พอคลิก Parameter จะเห็นว่าขึ้นกากบาทแดงๆนะครับ นั่นคือยังผิดอยู่ ผิดเพราะว่าอะไรครับ ผิดเพราะว่า question mark 1 ตัวที่เรามีอยู่นั้น ยังไม่ได้ถูกกำหนด Report Parameter ให้มันเลยนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาครับ แล้วกำหนด link to report parameter เห็นไหมครับ ยังเป็น none อยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกเป็น customer name ครับ ตอบ yes ครับ อย่างเงี้ยสมบูรณ์ละนะครับ ก็คือ question mark ตัวที่ 1 นะครับ จะต้องถูกแทนที่ถูกกำหนดค่าด้วย report parameter ชื่อว่า customer name คลิกโอเคครับ จะเห็นว่ากากบาทสีแดงหายไปแล้วนะครับ แล้วก็ดู result preview result ดูที่เรา preview result ได้เพราะว่าค่า default ครับ ค่า default ของตัว report parameter ตัวนี้กำหนดค่า default เอาไว้เป็นเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นหมายความว่าอักษรอะไรก็ได้กี่ตัวก็ได้ครับ ครับ เพราะฉะนั้นคุณตอบโอเคไปนะครับ เสร็จแล้วเซฟเอาไว้ครับ แล้วลอง run report ดูใหม่ ครับจะเห็นว่าจะถามว่าชื่อลูกค้า เป็นชื่อลูกค้าอะไร ถ้าคุณไม่ใส่ Parameter ใดๆ มันเป็นเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันจะแสดงผลเป็นชื่อทุกคนครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันคือตัวอักษรอะไรก็ได้ นะครับ แต่ถ้าคุณกด Report Parameter ใหม่ตรงนี้ นี่ครับตัว ไอคอนตัว P ตัวนี้ ครับ กด Report Parameter แล้วใส่เป็น A เปอร์เซ็นต์ A เปอร์เซ็นต์นะครับ กดโอเค ครับ คุณจะเห็นว่า Report จะโชว์ขึ้นมาเฉพาะลูกค้าที่ขึ้นต้นด้วยตัว A เท่านั้น ครับ นี่ก็คือวิธีการนะครับในการ กรองข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะแสดงผลในรายงาน นะครับ อันนี้เป็นแบบง่ายสุดเลยคือ Report Parameter 1 ตัว Query Parameter 1 ตัว ครับ แล้วก็ เมื่อทำมาจบมาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ เรามีแบบฝึกหัด เพื่อที่จะรวบยอดนะครับ ตั้งแต่ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 นะครับ รวบยอดเพื่อที่จะทำ exercise นะครับ exercise ที่ผมต้องการให้พวกเราทำนะครับ ก็คือให้พวกเรา เอา ข้อมูลในตาราง Product มาดูเป้าหมายนะครับ Star from product นะครับ เอาข้อมูลในตาราง product ครับ เฉพาะ product code product name นะครับ เฉพาะ product code product name แล้วก็ product code product name quantity in stock by price manufacturer suggest price นะครับ ตัวนี้ เฉพาะราคา 2 ราคานี้นะครับ เนี่ย quantity in stock by price MSRP product code และ product name 5 คอลัมน์นี้ครับ ให้เอามาทำเป็น report นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับงาน exercise ครั้งที่ 1 exercise นะครับ ครั้งที่ 1 นะครับ ก็คือให้พวกเรานะครับสร้าง report ที่ดึงข้อมูลจากตาราง Product เฉพาะคอลัมน์อะไรบ้างครับ นะครับ คอลัมน์ 5 คอลัมน์เท่านั้นคือ Product Code Product Name นะครับ Quantity in stock by price แล้วก็ MSRP นะครับ เสร็จแล้วให้พวกเรานะครับ สร้าง Report Parameter ขึ้นมา 1 ตัว เพื่อที่จะให้สามารถกรองข้อมูลนะครับ โดยใช้ product name นะครับ ก็คือเช่นถ้าผมใส่ product name ลงไปว่า product name เป็น ขึ้นต้นด้วย 20 20% อย่างเงี้ยนะครับไอ้เจ้า 2 ตัวนี้มันจะต้องโชว์ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ exercise นะครับแบบฝึกหัดที่เราจะต้องทำหลังจากสร้าง report เสร็จแล้วนะครับ สร้าง report เสร็จแล้วก็คือตั้งชื่อไฟล์ว่า product นะครับ .rpt design ทานโทษครับก็ capture รูปภาพนะครับที่เป็น report viewer ของรายการ product นะครับออกมาแล้วก็ส่งงานมาที่ไลน์ผมนะครับ ก็ถือว่าเสร็จ exercise ครั้งที่ 1 แล้วก็เสร็จคลิปที่ 4 นะครับ สรุปเนื้อหาที่เราเรียนไปนะครับครับเนื้อหาที่เราเรียนไปตั้งแต่คลิปที่ 1 เลยก็คือเรื่องของ dataset data source SQL query นะครับ report parameter ใช่ไหมครับอ่ะโอเค ก็แล้วเราจะมาเจอกันอีกครั้งในคลิปที่ 5 นะครับ ซึ่งคลิปที่ 5 เราก็จะดูเนื้อหาถัดไปที่อยู่ใน PDF ของเรา เพราะฉะนั้นใครที่สามารถ